สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับกระสอบแบรนด์ล้วนๆค่ะ กระสอบแรกจะเป็นแบรนด์อะไรนั้นโปรดติดตามจ้า สวัสดีค่ะ ติดตามจ้า เจอกับกระสอบแบรนด์ล้วนๆเลยพี่จ๋าอ่ะ กระสอบแรกอะไรดี อะไรมาวาง มีอย่างละหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะคะพี่กระสอบแบรนด์นี่คือแบบมีแค่อย่างละหนึ่งกระสอบนะ ไม่มีกระสอบใหม่นะคะ มีแค่กระสอบเดียวที่เปิดในไลฟ์นะคะเป็นสินค้า แบรนด์ล้วนๆ ไม่รวมค่าส่งนะลูกค้าค่ะ กระสอบแรก Polo T-Shirt ค่ะ Ralph and Lauren Polo T-Shirt ค่ะ สี่สิบห้ากิโลจำนวนไม่แน่ใจต้องนับตอนจบนะคะกระสอบที่หนึ่ง Ralph and Lauren ค่ะอ่ะใครที่ขาย เสื้อเชิ้ตแบรนด์โปโลอยู่ ก็เตรียมรอชมกระสอบที่หนึ่งกันนะจ๊ะ สักครู่เดียวค่ะพี่ค่ะ สักครู่เดียว ลูกค้าที่ต้องการให้ส่งรอบวันนี้เราตัดยอดโอนบ่ายนะคะ ลูกค้ารีบนะ ลูกค้ารีบนะคะลูกค้าโอนหลังจากนี้ส่งรอบวันพรุ่งนี้นะคะ มาแล้วน้องๆเตรียมแพ็คของอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ ขอโซโล่เดียวก่อน <laughs> ขอโซโล่เดียวก่อนนะคะวันนี้ทุกคนงานยุ่งมาก กระสอบที่หนึ่งค่ะ Ralph and Lauren Polo T-shirt ค่ะ ตัวนี้เป็น Polo T-Shirt
ไม่นานก็คงจะดีได้กว่านี้ใช่ไหม เพราะฉันแค่กลัวกลัวจะทนไม่
Polo T-Shirt นะคะ เชิ้ตแบรนด์โปโลล้วน
แค่อยากจะยืนตรงนั้นยืนอยู่ข้าง รู้เดียวไม่มีทาง
เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น รายการนี้อยากจะให้รีดเพิ่มค่ารีดกระสอบละสามร้อยบาทเท่านั้นจ้าถูกมากนะคะเรารีดเองที่ร้านเลยพี่ไม่ต้องกังวล
มาหาฉันจะรีบไป
เนาะ น้องๆรีดอยู่
อยู่ที่ไหน
ด้านข้าง
บนโลกนี้ ขยับมันหน่อยได้ไหมให้ใจตรงกัน
ใครอยากได้สอบใหม่ไม่มีนะคะ
ที่ยืนข้างเธอรู้เดียวไม่มีทาง
<laughs> บอกกันก่อน กระสอบใหม่ไม่มีนะจ๊ะ มีกระสอบเดียวเลยจ้ะพี่จ๋า
เพราะฉัน
Ralph and Lauren Polo
หากวันใด
กระสอบเดียวเท่านั้นค่ะ ใครอยากรับก็จัดไป
แค่กดเบอร์โทรมาหาฉันจะรีบไป
นี่นะคะ Polo T-Shirt Ralph and Lauren three button เนาะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตอะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยแต่เป็นโปโลไง เป็นโปโลไงอ๋อ เป็นไงหล่อไหมพี่
นี้นานๆได้ไหม
อุ้ย น่าจะอุ้ย เดานะเนี่ย
เธอ
ร้อยห้าสิบขึ้นอ่ะ
ไม่มีใคร
เออหายากแล้วนะตอนนี้นะ
จนแก่
หายากแล้ว
เคียง
โปโลล้วนราคาโดนๆนะคะ
ยามลาฟ้า
ต้นทุนแบบสี่สิบห้าสิบบาทนี่ถือว่าถูกมากนะคะ ไปซื้อมือหนึ่งซื้อไม่ได้เลย Ralph and Lauren นะคะพี่หาโปโล ใครอยากรับสอบมาได้เลย มีกระสอบเดียวจ้าไซส์สวยมากเลยพี่ โปโลค่ะ Ralph and Lauren นี่นะคะ กระสอบใหม่ไม่มีนะคะพี่หา ไลฟ์แบรนด์ค่ะ
บางทีไม่เคยเข้าใจ
ไลฟ์นี้ขอเปิดงานแบรนด์ค่ะมีแค่อย่างละหนึ่งลูก
คล้ายว่าเธอจะ
มีแค่อย่างละหนึ่งลูกเปิดงานแบรนด์นะคะ นี่
ยังตลอด
มันเป็นผู้ชายนะ แต่ผู้หญิงอ่ะใส่ได้สบายๆเลยเนี่ยเสื้อผู้ชายเนี่ยผู้หญิงยังใส่เลย
ฉัน
โปโลค่ะพี่ค่ะ ไซส์หล่อมาก
ในตอนนี้
ตัวนี้ก็ไซส์ L พี่จ๋า
ฉันก็
L
ไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่
รีบแคปหน้าจอแล้วรีบแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะอยากได้ นะตอนนี้น้องๆเตรียมแพ็คอยู่นะคะ
จะได้หายงง
ตรวจสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นเลย
น่าโดนจังในเลยบัญชี
ใครอยากรับสอบนี้รีบจัดให้จ้า รีดเพิ่มกระสอบละสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะไซส์สวยจังเลยอ่ะ ไซส์ M
เธอคนเดียว
ไซส์ M เอ้ดูดิ
การเป็นคู่ใจ
ไซส์ M
จริงๆแล้วฉันเงที่ทำให้เธอต้องกลายเป็นแบบนี้
นี่ เปิดงานอะไรบ้างจะเป็นงานแบรนด์ทั้งหมดเลยพี่เป็นงานแบรนด์แบบแปลกๆที่มันมีมาแค่อย่างละลูกพี่จ๋า แต่ว่าแรร์ๆนะคะมีแค่อย่างละหนึ่งลูกอะไรเงี้ยค่ะพี่ อันนี้ก็จะเป็นโปโลก่อนเนาะ ไซส์สวยอ่ะ โหตัวนี้สวยอ่ะ ตัวนี้สวยมากเลย อ่า ต้นทุนเฉลี่ยราคาถูกพี่เชิ้ตโปโลขายง่าย วัยรุ่นชอบใส่แล้วทรงแบบนี้ก็คือได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะไซส์ L อ่ะดูดิ สวยอ่ะ เนาะสวยมากเลยอ่ะ วันนี้ก็สวยอ่ะ โอ้ใหม่มาก นี่ รัด ใครอยากรับสอบนี้ พิมพ์รับมาเลยพี่มีแค่กระสอบเดียวงานแบรนด์งานหายาก ส่วนใหญ่จะมีมาแค่อย่างละหนึ่งลูกพี่จ๋า จำนวนเยอะอยู่นะเนี่ย คือมันอัดมาแน่นไงสี่สิบห้ากิโลอ่ะ อัดมาแน่นเลยอ่ะสี่สิบห้ากิโล รีดนะสวยเลย เพราะว่างานมันใหม่มากเลยอ่ะ เนี่ยงานใหม่ๆเลยพี่ดูดิ ใหม่มาก นานๆงานพวกนี้เขาถึงจะมีแยกพี่
โปโลหมดเลยโอ้โห
โปโลหมดเลยค่ะไซส์สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยไซส์สวยมากเลยเนี่ยผู้หญิงก็ใส่ได้อ่ะ เนาะสวยเนาะ ใครอยากรับรีบรับมาเลยพี่มีกระสอบเดียว ราคาโดนด้วยนะ เจ็ดพันเก้าเองโคตรถูกเลย ล้วนล้วนล้วนๆหายากพี่ เนี่ยพี่คิดดูว่านานแค่ไหนแล้วเนี่ยกว่าจะมีแบบมาสักลูกหนึ่งอ่ะเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการรวมอ่ะค่อนข้างนานอ่ะ ใช้เวลาในการรวมกว่าจะได้เนี่ยมันนานมากเลยนะ ไซส์สวยอ่ะ โคตรเท่เลยอ่ะดูดินี่ใส่แบบ ยกยกปกเสื้อขึ้นก็ได้นะเนี่ย เหมือนเวลาพวกแบบนักกอล์ฟเขาใส่อ่ะเขาจะเอาปกเสื้อขึ้นใช่ไหม คือโชว์ยี่ห้อไง โชว์ยี่ห้อด้านหลังอะไรเงี้ย โคตรสวยเลยอ่ะต้นทุนมันก็ถูกด้วยไง เนาะ อุ้ยสวยมากพี่ ใหม่กิฟเลยอ่ะ มีเสื้อยืดด้วยแต่น้อยนะเพิ่งเจอตัวหนึ่ง โอ้ยโคตรใหม่เลยพี่ใหม่มาก เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงแบบ มีมาแบบนานๆมาทีนึงแล้วเวลามาก็มาแค่ลูกเดียวอะไรเงี้ยเข้าใจเข้าใจ นี่เสื้อยืดผู้ชายนะโปโลนะ โอ้ยสวยสวยสวยนะโชว์โชว์ด้านหลังพี่ ยกปกขึ้นนะเออพับลงมาก็เป็นแบบนี้เอาโห โปโลล้วนไซส์ดีมาก เอ็ม อาร์ เนี่ยดูดิ ขาวสะอาดไม่มีเปื้อนเลยอ่ะโอเคนะใช้ได้นะ คือบางตัวน่ะถึงแม้เปื้อนน่ะก็จะเป็นแค่คราบฝุ่นคราบดินเล็กๆน้อยพี่ทำความสะอาดกันได้ เนาะไม่ใช่แบบงานเปื้อนที่มันแบบว่าเปื้อนแล้วต้องทิ้งอะไรเงี้ยมันไม่มีไง นี่เสื้อยืดตัวที่สามนะ แบรนด์โปโล แต่ไซส์ดีอ่ะโอเคเลยอ่ะ เนี่ยดูดิใหม่มากเลย ไซส์ดีไซส์งาม เดี๋ยวกระสอบต่อไปเราจะเปิด เป็นอ่ากางเกงนะคะ ล้วนทั้งกระสอบเลย โปรดรอชมสักครู่เดียว ชมเสื้อไปก่อนจะได้ไปขายทั้งชุด แบรนด์ทั้งร้าน ตัวละร้อยยังได้เลยขายของดีกว่าอีก สวยๆทั้งนั้นเลยพี่ เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะ ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ จำนวนเยอะอยู่นะเนี่ยอ่ะมีแขนยาวมาตัวหนึ่งนะคะ ก็สวยจัง อ่ะแขนยาวตัวที่สองพี่จ๋า นี่ไซส์ดีนะเนี่ย โอ้ยดูดิ เฮ้ รับกระสอบนี้ครับพี่แคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งได้เลย แคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งได้เลยนะ ไซส์หล่อมากเลยพี่ ไซส์หล่อมาก ไซส์หล่อไซส์สวยมาก แคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งได้เลยนะคะ
จะบ่เห็นให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย อยากให้เจ้าได้ใจได้แต่
มากนะ กระสอบที่แบบมาเป็นแบรนด์เฉพาะล้วนๆแล้วก็ไซส์ที่มันแบบว่า โอเคแบบเรา ไม่เวอร์วังไม่ใหญ่ไม่โดดอะไรอย่างเงี้ยหายากมากนะ เยอะนะเนี่ยเยอะนะ มันอัดมาเป็นกิโลพี่จำนวนมันก็เลยอาจจะแบบ ไม่ชัดเจนว่าจะออกกี่ตัวอะไรเงี้ยกระสอบใหม่ไม่มีแล้วนะคะ มันมีแค่หนึ่งลูกเราต้องรอลุ้นตู้หน้ากัน ว่าจะมีหรือเปล่า มันไม่ค่อยมีมาบ่อยๆพี่ นานนม นมนาน รอกันนาน สดสวยใหม่ เท่มากค่ะวัยรุ่นใส่นะ ที่เป็นแบบเชิ้ตแบบเนี้ย วัยรุ่นใส่เยอะ อุ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย โอ้ โคลัมเบีย น่าจะเป็นเบอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยดู สวยอ่ะ ไม่ค่อยเห็นอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เปิดกระสอบแบบ โปโลล้วนอ่ะ ยี่ห้อโปโลล้วนๆอ่ะไม่ยากเลยพี่ ไซส์เขาดีค่ะ ต่อไปจะเป็นกางเกงนะคะ รับรอง แบรนด์ แลแน่นอน มีกระสอบเดียวด้วย สวยอะ ไซส์ดีมากเลย
สวยผ้าใหม่ๆนะ
ไซส์ดีมากเลย
ไซส์แบบ
อืมเนี่ยดูดิ
ไซส์เอเชีย
ไซส์สวยมากเลย
แขนยาวก็มีนะ
แขนยาวมีแต่น้อย น้อยมากเลย
โลโก้ม้าใหญ่ไอ้ม้าตัวใหญ่
อืม ไซส์เขาสวยอะ ลูกค้าที่รับกระสอบนี้ เอ่อแชทน้องแอดมินมาได้เลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวสรุปยอดนะส่งให้วันนี้เลย
ถ้าพี่โอนทันตอนนี้นะคะเดี๋ยวส่งให้เลยค่ะ ถ้าพี่โอนทันตอนนี้นะ จำนวนก็อาจจะนับนะพี่มันมันเพิ่งจะครึ่งกระสอบเองอะตอนเนี้ย มันเยอะมากเลยอะ ดูดิ สวยมากเลย
ยอมให้เพื่อนมันแซวว่าโง่เหมือนควาย
ไซส์ดีอ่ะ สวยอ่ะ
ก็เพราะคิดว่าเธอใจ
เพิ่งจะครึ่งกระสอบเองพี่ตอนนี้
ไม่คิดว่าเธอจะทำกันได้
จะไปกางเกง โอ้
บอกใครก็คงสมน้ำหน้า ก็เพราะว่าเธอไม่เคยจำสักที พอโดนเธอทิ้งแบบนี้ก็มานั่งเสียใจร้องไห้
ไซส์ดีมากค่ะ แล้วเป็นยี่ห้อโปโล โปโล โปโลเนาะ Ralph and Lauren เนาะ
ก็เพราะว่าฉันนั้นไว้
ไม่ค่อยไม่ค่อยบ่อยนะพี่เนาะ เจอแบบว่าเออไม่ไม่ค่อยบ่อยอ่ะ
ลายหัวใจยังเยือกเย็นเหยียบซ้ำแผลเดิมเลือดสาดกระเซ็น
อืม
ต้องยก
ดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลยพี่ นี่เพิ่งจะแบบครึ่งกระสอบพี่
ก็เพราะว่าเธอไม่เคยจำสักที พอโดนเธอทิ้งแบบนี้ก็มานั่งเสียใจร้องไห้หัวใจถูกเธอทำร้ายให้ตายทั้งเป็น ก็เพราะว่าฉันนั้นไว้ใจเธอ มากไป จนเธอก็มาทำลายหัวใจ
นี
ยังเยือกเย็นเหยียบซ้ำแผลเดิมเลือดสาดกระเซ็น
่
ต้อง
ไซส์ดีมากค่ะ ไซส์ดี
กลัวเพื่อนมันเห็นน้ำตาควาย
โอ้ตัวนี้ก็สวย สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ สวยมากพี่สวยมาก โอ้เพิ่งจะครึ่งหนึ่ง ตายละ
แต่ลืมบอกกันว่าไม่
อัดแน่นมากเลยอ่ะ
โดนหลอกเธอบอกกัน ใจ
แน่นมาก
สุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมา
สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ พอแล้วครับขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะ เดี๋ยวแพ็คส่งให้เลย ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเข้าไปรับยอดให้ค่ะ
ไม่รักเธออีกแล้วจะรั้งเธอไว้ทำไมเมื่อคนที่หลอกไม่บอกไม่รู้ตัวคำที่บอกให้รอจากใจแต่ฉันกลัวเธอนั้นมาหลอก เพราะ
อีกเยอะเลยพี่เพียบ เพียบ ดูดิ
พูดอะไรเลยอันที่จริงไม่มีฉันอยู่คำพูดฉันก็ไม่ค่อยจะถูกเธอโกหก เธอลวงหลอกเธอ
ต่อไปกางเกงนะคะลูกค้ารอก่อนนะลูกค้ากางเกงรอก่อนนะ
ฉันไม่มีสักอย่าง
ลูกค้ากางเกงรอก่อนนะ
คนอื่นและหันมากอดให้พอจะลืมเรื่องเขา
เดี๋ยวยกเสื้อให้ดูก่อนพี่
ฉันเอาไว้ที่ตรง
ว่ามันสวยจริงๆนะ อันนี้เนี่ย ตู้หน้า ไม่ ไม่แน่ใจนะพี่นะ เพราะส่วนใหญ่เวลามาเนี่ยมันมาน้อยมากพี่เนี่ยแต่ของสวยจริง โอ้ชอบเรื่องไซส์นี่แหละมันไม่มีแบบเป็นไซส์ใหญ่ๆอ่ะ ดูดิมันไม่มีไซส์ใหญ่ๆอ่ะ ไซส์โอเคมากเลยอ่ะ นี่นะพี่นะ
ทำร้ายสุดท้ายต้องทำไง เมื่อเขาจะไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออีกแล้วสุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกกันลืมบอกกัน ไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้ว
เราต้องนับก่อนนะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องนับก่อนนะเพราะตอนนี้น้องยุ่งมากเลยค่ะพี่ เดี๋ยวนับให้นะพี่นะแป๊บหนึ่งนะ
ไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้าย
นับแล้วก็แพ็คได้เลยลูกค้าโอนละ อ่ะหัวอยู่นี่นะพี่ เดี๋ยวนับก่อนนะคะเดี๋ยวนับก่อน
กับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้ายสุดท้ายต้องทำไง เมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออีกแล้ว
เพราะว่าเพิ่งเคยเปิดครั้งแรกเหมือนกันพี่
บอกว่ารักฉันมากมาย
เพิ่งเคยเปิดครั้งแรกเลย อืม ใส่ใส่ใส่ถุงเลยพี่ดำ เดี๋ยวนับให้นะคะพี่ สวยใช่เนี่ยพี่พี่พยายามรีบไปไวๆอะเนี่ย คือ สีเข้มมากเลย
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต
ขอปกเท่มากเลย
ยังวนเวียนทำให้คิด ถึ วันนั้นยังไม่จางไป คงไม่นานถ้าหากเรา
กำลังนับจำนวนให้นะคะ
ไม่
เดี๋ยวปูพิมพ์ให้
ใคร
ว่าได้ประมาณกี่ตัวนะพี่นะ สี่สิบห้ากิโล
เราก็คงจะลืมลงเพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเธอ ที่มัน มันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว
อ่ะพี่ดำลากออกไปเลย
ไม่ต้อง
มีเสื้อแบรนด์อีกไหม
สนใจ
เอ่อ เป็นทอมมี่ไหมพี่โก้ เสื้อน่ะ